ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอบชัดปมขึ้นเวทีไม่มองหน้าแพรวพราวฟังแล้วจุกค่ะ บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เปิดใจต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกหลังเลิกลากับแพรวพราวแสงทอง รับยังคุยกันทุกวันแต่แค่เรื่องลูก ที่ขึ้นเวทีแล้วไม่มองหน้าเป็นอารมณ์ตัวเองไม่อยากฝืน ในตอนนี้วงเราใหญ่ไม่ได้ทำแล้ว จากที่ผ่านมาเราเคยทำแต่ในตอนนี้มองมันเป็นเรื่องของศิลปิน ที่จะสามารถอยู่เวทีไหนก็ได้ เข้าที่ไหนก็ได้ ซึ่งตนเองนั้นจะมีการวางแผนในตลาดใหม่ทั้งหมด รวมทั้งผังต่างๆ ที่ต้องวางแผนใหม่ทั้งหมดในตอนนี้ แม้จะออกมาทำไม่ได้กี่วัน แต่ตลอดเดือนมีนาคม คิวงานเต็มไปหมดแล้วค่ะ และส่วนคิวงานนัดรับไปร่วมกับแพรวพราวแสงทองนั้น ยืนยันว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม อนาคตเราไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นอย่างไร แต่ตนเองยืนยันว่าเหมือนเดิม ฟรีสไตล์ สามารถขึ้นที่ไหนก็ได้ การเป็นศิลปินไม่มีข้อจำกัดว่า ห้ามขึ้นตรงนั้นตรงนี้สำหรับตนเองยืนยันไม่มี แต่สำหรับคนอื่นตนเองนั้นก็ไม่รู้ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาในชีวิต ในตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วหลังจากที่ย่ำแย่มาหลายเดือน ได้รับกำลังใจดีๆจากแฟนคลับผ่านทางคอมเมนต์ในโซเชียล ก็ได้รับกำลังใจอย่างล้นหลาม เวลาเดินกลับไปถึงสนามบินก็มีแฟนคลับมารอรับ 20-30 คน ทั้งตอนไปกลับก็มีแฟนคลับมาคอยรับส่งให้กำลังใจ ไปไหนก็มีแต่คนชู2นิ้วแล้วพูดว่าสู้ๆนะ ทำให้ในตอนนี้รู้สึกดีมากๆค่ะ เรื่องราวในอดีตตอนนี้ไม่กลับคิดทุกอย่างอยู่ข้างหลังหมดแล้ว เราทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เรามองแต่ข้างหน้า เรามองแต่อนาคตที่ดีกว่า ว่าเรานั้นทำเพื่อใครค่ะ ในเรื่องของความเห็นต่างๆจากโซเชียลจากสื่อต่างๆ ส่วนตัวเราก็เข้าใจทุกคน พูดไปตามประสาของใครของมัน ถ้าเราไม่ได้เป็นไปตามคำพูดของใครเหล่านั้น เราก็ไม่ต้องเดือดร้อน ต่อให้มีคนมาด่าก็ไม่เดือดร้อน ให้พูดร้อยรอบเราก็พูดคำเดิม ซึ่งที่มีกระแสดราม่าล่าสุดก็บอกว่า ขึ้นเวทีไม่มองหน้ากัน ในเรื่องนี้มันเป็นไปตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเราจะโกหกความรู้สึกของตัวเองมันก็คงจะดูปลอม หลังเวทีก็พูดคุยกับเขาดีอยู่นะ โทรศัพท์ก็คุยดีอยู่ ในตอนนั้นก็ไปตามหน้าที่ ไปก็ว่า ไม่ไปก็ว่า ไม่ไปงานเป็นลูกผู้ชายที่แท้ตนเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าคำว่าลูกผู้ชายที่แท้จริงมันเป็นแบบไหน ที่เป็นลูกผู้ชายแบบไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน คำว่าลูกผู้ชายมันแปลว่าอะไร คำตอบที่แท้จริงมันไม่มีค่ะ